โอ้โห ตลาดเอาคอยตอนนี้เละจริงๆนะครับนะเรียกได้ว่าบิตคอยลงมานิดหน่อยเนาะลงไป 99,000 แต่เอาคอยเนี่ยโดนเชือดหนักมากๆนะครับนะบางตัวลงไป 70-80% ในช่วงตั้งแต่ต้นปีนะครับถือว่าเราผ่านมาเดือนเดียวลงไป 70% หนักมากๆในตอนนี้นะครับหลุมแล้วหรือเปล่านะครับนะหรือว่าตอนนี้ที่คนหมดหวังแล้วบางทีอาจจะ มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปหรือเปล่านะครับเลยโดยตลาดเตรียมสับขาหลอกหรือไม่ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่รูปภาพรูปนี้กันก่อนนะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์แล้วนะครับนะกลายเป็นโดนัลด์ดัมป์ในตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ยังเป่าเทียนแท่งเขียวอยู่เลยนะเพื่อนๆตอนนี้เป็นเทียนแท่งแดงเรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นะครับนะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการ ขึ้นในเรื่องของภาษีนะครับนะที่ทางแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็ทางจีนที่เราได้คุยกันไปในคลิปวิดีโอที่แล้วหลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับนะซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยตลาดก็กังวลว่าจะเกิด inflation หรือเปล่านะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดแล้วกันนะสำหรับ trade war นะครับซึ่ง มันจะเกิดจริงหรือเปล่าอันนี้คงไม่มีใครตอบได้หรืออาจจะมีการเจรจากันหลังจากนี้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันให้ดีแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาด dump กันเต็มข้อในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะเอาคอยโอ้โหดูไม่จืดเพื่อนเอาคอยในขณะนี้คือแดงกันทั้งกระดานนะฮะก็ถือว่าหลายๆคนหัวจะปวดเหมือนอย่างรูปภาพรูปนี้นะครับแล้วก็เราดูมุมมองจากทาง i c o Beats นะครับถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะฮะในเรื่องของ ความยอมจำนนของรายย่อยเนาะหรือว่ารายย่อยทนไม่ไหวละไปก่อนละในตอนนี้นะครับถือว่าเป็นการ capitulation หรือว่ายอมจำนนอย่างแท้จริงเลยนะฮะที่เขาเห็นมาในรอบ 7 ปีเลยนะในขณะนี้นะฮะถือว่าหนักจริงๆในตอนนี้เลยนะครับนะซึ่งก็ถือว่า บิตคอยนะครับนะจริงๆไม่ได้แย่อะไร Bitcoin 99,000 แสนหนึ่งเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะครับแต่เอาคอยเนี่ยเละเพื่อนๆเอาคอยลงไป 25% 40% ในช่วงนี้นะครับและหลายคนก็น่าจะเห็นกราฟนี้กันในเมื่อวานนี้นะครับเลยเรียกว่าเอาคอยนี่คือเละๆเลยนะเพื่อนๆ มีแต่บิตคอยที่ไปฮะเอาคอยไม่ไป มีแต่บิตคอยที่ไปก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับนะแต่ก็ถือว่าคนที่ถือเอาคอย เละจริงนะครับถ้าเราดูเนาะข้อมูลจากทางทอนะฮะถือว่า ตั้งแต่ช่วงต้นปีเพื่อนๆบิตคอยขึ้นมา 7% นะ year to date นะฮะ1เดือนที่ผ่านมาเนาะ 7.5% นะฮะ แล้วถ้าเราดูนะเหรียญต่างๆที่ list อยู่ใน Binance เพื่อนๆเฉลี่ยเนี่ยลงไปสาหัสเพื่อนๆ 23% นะที่ลงไปฮะ บิตคอยขึ้นมา 7% แต่เหรียญอื่นๆที่อยู่ใน Binance เนี่ยโอ้โหลงมาเฉลี่ย 23% แล้วก็ถ้าเราดูฮะ มีเพียงแค่ 8.5% เท่านั้นนะ สำหรับเหรียญที่อยู่ใน Binance กว่า 300 กว่าเหรียญเนี่ยมีเพียงแค่ 8.5% เท่านั้น หรือว่า 29 เหรียญเท่านั้นที่เขียวขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายเลยว่าส่วนใหญ่ 90%เนี่ยเละนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะ เหรียญที่แย่ที่สุดเลยนะเพื่อนๆก็คือ Rune นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ THORChain นะฮะ1เดือนที่ผ่านมาลงไป 70% นะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีก็ลงไปแรงแล้วเดือนนี้ ขอไปเดือนที่แล้วก็ลงไปอีก 70% เดือนหนึ่งนะ Troy ลงมาอีก 70% นะชิลกาย 70% Peanut 70% นะฮะโคม่า 70% นะเพื่อนโอ้โหนี่โคม่าจริงๆฮะแล้วก็สำหรับเหรียญที่พัมขึ้นมาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นปี year to date เนี่ยก็เป็นACH นะฮะขึ้นมา 100% แล้วก็ Spell นะครับแล้วก็ DEXE 40% XRP แล้วก็ OM นะครับนะซึ่งส่วนใหญ่ก็เละๆแหละในตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะเหรียญใหญ่อย่าง Bitcoin Ethereum Sol เนี่ยโอ้โห Bitcoin ขึ้นมา 7% Sol 12% ETH ติดลบ 6% แล้วก็ถ้าเราดูเหรียญมีมนะฮะโอ้โห Popcat เพื่อนๆนะไป peak อยู่ที่2เนาะ แล้วก็ร่วงลงมาตอนนี้อยู่ที่ 0.2 ฮะลงมาแบบ 80-90% แล้วในณขณะนี้นะครับถ้าเราดู Market Cap ของ Popcat เพื่อนๆจาก 2,000 ล้านเหลือเพียงแค่270 ล้านนะฮะหายไป 90% นะฮะ แม่ก็ถือว่าตอนนี้เหมือนอย่างที่ คุณคนนี้บอกนะฮะไอโคบีสนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการร่วงหรือว่าการเละของเอาคอยอย่างแท้จริงที่เขาเห็นมาเลยในรอบ 7 ปีฮะ พอมันเป็นแบบนี้ คนหมดหวังแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งเวลาที่คนหมดหวังตลาดมักจะ พัมโชว์นะเพื่อนอันนี้ต้องรอดูนะว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มหมดหวังกันแล้วนะครับนะแล้วก็อันนี้ให้ดูกันไปใน คลิปวิดีโอที่แล้วแล้วนั่นแหละนะครับเรียกได้ว่า volume คนเทรดต่ำกว่า 300,000 ลงมาเนี่ยต่ำเตี้ยเลยดีมากๆในตอนนี้นะครับนะต่ำเตี้ยที่สุดใน cycle นี้เลยเพื่อนๆไม่มีต่ำกว่านี้แล้วในรอบนี้ฮะหรือว่าตั้งแต่แบบ bear market มาเลยนะไม่มี ความแย่ขนาดนี้แหละสำหรับ retail ที่ไม่เทรดกันแล้วในณขณะนี้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้น behind the scene ก็คือตอนนี้ balance ฮะกระเป๋าที่ถือ Bitcoin 100 ถึง 1,000 Bitcoin ขึ้นสูงอย่างเห็นได้ชัดอย่างมีนัยสำคัญในตอนนี้นะเพื่อนๆน่าสนใจมากๆเพื่อนๆถ้าเรามองว่ารายใหญ่ต่างๆที่เขาเก็บกันอยู่เขามีต้นทุนที่สูงหรือว่าต้นทุนที่แบบยังไม่ได้กำไรอะไรเท่าไหร่เลยแล้วเขาก็เก็บกันอยู่ในตอนนี้แสดงว่ารายใหญ่ก็ต้องได้ตังค์หรือเปล่านะครับนะก็คือหมายความว่าราคาต้องไปอีกหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะ ตอนที่ Bitcoin dip ลงมา 99,000 เนี่ย 98,000 เนี่ย ดู Open Interest ฮะ ที่ทาง BitMEX นะ โอ้โห spike ขึ้นมาสูงอย่างเห็นได้ชัดเลยในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนที่ราคา Bitcoin ลงมาเนี่ย มีคนซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันอยู่ในณขณะนี้นะครับโดยเฉพาะมัน dip ลงมาในช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะมันเป็นการ dip ที่อาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดในเรื่องของความกังวล trade war นั่นแหละนะครับแต่ผมคิดว่า ไม่แน่เพื่อนๆวันจันทร์มันอาจจะ มีข่าวดีก็ได้นะครับนะหรือว่ามีการเจรจาก็เป็นไปได้นะครับที่จะไปดูในเรื่องของ Bull Market Correction Drawdown กันบ้างนะครับนะซึ่งก็ cycle เนี้ยเรา dip มาเฉลี่ยประมาณสัก 21% หลายๆคนน่าจะพอรู้นะครับนะรอบที่แล้วเนี่ยปาไป 40% นะเพื่อนๆตอนปี 2015 ถึง 2017 นะฮะแล้วก็ตอนปี 2021 เนี่ยประมาณสัก 30% นะครับก็รอบนี้ถือว่าเป็นการ dip ที่ไม่ค่อยเยอะแล้วกันเนาะใน cycle นี้เพราะ Bitcoin มันไซส์มันใหญ่ด้วยนั่นแหละแต่ถ้าเราดูสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ใน3รอบก่อนหน้านี้นะครับนะคือเวลาที่มันจะจบรอบเนี่ยมันมักจะเปลี่ยนอัตราความเร่งนะครับนะของราคาปกติมันจะขึ้นแบบนี้เนาะหลายๆคนน่าจะพอรู้ แล้วพอเร่งแบบนี้อันนี้คือเตรียมจบรอบแล้วนะครับหรือว่าพอมันเร่งแรงๆเนี่ย ก็คือ เอาไว้ล่อเมานั่นแหละนะครับคือพอมันขาขึ้นประมาณเนี้ยความชันประมาณเนี้ยยังโอเคอยู่ ความชันประมาณนี้ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นความชันแบบเนี้ยเต็มตัวถ้าเป็นความชันแบบนี้เตรียมตัวหรือว่าเปลี่ยนองศาเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวฮะ เปลี่ยนองศาเมื่อไหร่ รอบนี้มันยังไม่เปลี่ยนองศาเลยนะเพื่อนๆซึ่งถ้ามันเปลี่ยนองศาเนี่ยค่อยว่ากันก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังก็ถือว่าถ้าเรามองในเรื่องของการดอดาวเนี่ยยัง จริงๆก็ถามว่า dip ได้อีกไหมก็ dip ได้อีกนะฮะมันยัง dip ได้อยู่นะฮะ แต่ถามว่ามันจบรอบแล้วหรือยังอันนี้ก็ค่อนข้างพูดยากเพื่อนๆก็ต้องรอดูนะว่ามันจบรอบหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมดูมันดู week ยังโอเคอยู่ในตอนนี้ครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ต4ชั่วโมงนะครับในขณะนี้เนาะก็ถือว่า RSI เลยนะเพื่อน RSI ย่อ oversold มาแล้วฮะ ซึ่งโอเคแหละมันอาจจะลงต่อหรือมันอาจจะเตรียมเด้งก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้วันจันทร์แล้วนะฮะ RSI 4ชั่วโมง oversold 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 มีโอกาสจะเด้งแล้วกัน รอบนี้จะไปหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็เริ่มมีข่าวดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับนะล่าสุดทางอินเดียนะครับนะกำลังที่จะทบทวนในเรื่องของนโยบายสกุลเงินดิจิทัลอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเนื่องจากในเรื่องของแนวโน้มการยอมรับ cryptocurrency ที่ทางสหรัฐเนี่ยหรือว่าในโลกเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลายๆประเทศก็เริ่มโอเคกับคริปโตเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่เขาก็จะมีในเรื่องของนโยบายที่ปรับแล้วก็แก้ไข เพื่อที่จะให้มีการรองรับในเรื่องของกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับคริปโตเพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะครับนะซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือภาษีนะครับนะซึ่งเขาก็จะเก็บภาษี 30% จากการซื้อขายคริปโตนะเพื่อนๆสำหรับกำไรนะครับนะแล้วก็ห้ามเอาสิ่งที่ขาดทุนเอามาหักนะฮะอ่ะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ 30% ก็อารมณ์เหมือนแบบรายได้ส่วนบุคคลนั่นแหละนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ